สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกนะคะ วันนี้พุธที่ 28 ตุลาคม 2563 ค่ะ วันนี้เราไปเริ่มต้นดูกันที่สถานการณ์น้ำนะคะ โดยเฉพาะที่อ่างเก็บน้ำคลองโพ ในพื้นที่ของอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ตอนนี้ปริมาณน้ำล้นสปินเวย์แล้วนะคะนายอำเภอแม่เปิลเองก็เร่งเตือนประชาชนในพื้นที่ที่อยู่บริเวณติดกับคลองโพ ให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำนะคะ เพื่อเตรียมการรับมือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ หลังจากที่มีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ของอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองโพมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น โดยอ่างเก็บน้ำคลองโพสามารถจุน้ำได้ 82 ล้านลูกบาศก์เมตร และปัจจุบันน้ำได้เต็มความจุของอ่าง และไหลข้ามล้นสปินเวย์ซึ่งการไหลล้นสปินเวย์ดังกล่าวจะส่งผลให้พื้นที่อำเภอแม่เปิลจำนวน 3 หมู่บ้าน และพื้นที่ด้านล่างนะคะได้แก่อำเภอชุมตาบงและอำเภอลาดยาวได้รับผลกระทบ นายภัทรพลดวงผัดธรรมในอำเภอแม่เปิลกล่าวว่าอำเภอแม่เปิลได้ดำเนินการแจ้งผู้ใหญ่บ้าน และประสานกับกลุ่มผู้ใช้น้ำที่มีพื้นที่อยู่ติดกับคลองโพ ให้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบ เพื่อเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำโดยอาจจะมีผลกระทบกับพืชไร่บางส่วน ทั้งนี้ภายหลังจากน้ำลดอำเภอแม่เปิลก็จะมีการออกสำรวจความเสียหายของพืชไร่ผู้สวนของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกฎเกณฑ์ของทางราชการต่อไปค่ะ
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีพายุ เข้ามาแล้วก็มีฝนตกมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ทำให้อ่างเก็บน้ำคลองโพนะครับซึ่ง รับน้ำจากเทือกเขาต่างๆเนี่ยนะครับก็ล้นมานะครับซึ่งในการเปิดประตูระบายน้ำนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการน้ำล้นสปริงเวย์นะครับเราได้มีการประสานงานกันนะครับกับกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับเพื่อประกาศแจ้งเตือนให้ราษฎรได้รับทราบอ่างเก็บน้ำคลองโพลงไปนะครับในส่วนของแม่เปิลเนี่ยก็ไม่มี บ้านเรือนของราษฎรนะครับที่อยู่ใกล้กับ คลองโพนะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของตรงนั้นนะครับก็จะมีพืชผลในส่วนของราษฎรบางส่วนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งภายหลังจากน้ำลดระดับหรืออะไรลงแล้วนะครับก็จะมีการเข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วก็พิจารณาให้การช่วยเหลือตามระเบียบกฎเกณฑ์ ของทางราชการต่อไปนะครับในส่วนของนะครับก็ขอนำเรียนนะครับแจ้งเตือนถึง ประชาชนนะครับที่อยู่พื้นที่ลุ่มน้ำนะครับว่าก็เรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับเราก็มีการเฝ้าระวังนะครับตรวจสอบดูกันเป็นระยะอยู่แล้วนะครับหากมีความคืบหน้าหรือประการใดนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้านะครับผม
ส่วนโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ในอำเภอลาดยาวนะคะก็ได้ร่วมกับทางสโมสรไลออนสีแควนครสวรรค์ค่ะในการจัดกิจกรรมเทพศาลาสารลักปั่นน้ำใจให้น้องโครงการปรับปรุงบ้านพักอาศัยให้กับนักเรียนยากไร้ค่ะ ดร.ภกาพันธ์ ฮั่นตระกูลนายกสโมสรไลออนสีแควนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบบ้านอบอุ่นให้แก่ครอบครัวของเด็กหญิงยานิสาวันตวนโดยมีนายสังวรยมรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์คณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนนักเรียนและผู้ปกครองและคณะสโมสรไลออนสีแควนครสวรรค์เข้าร่วมในกิจกรรม โดยนายสังวรยมรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่าการดำเนินงานในโครงการนี้อยู่ในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการซึ่งทางโรงเรียนนั้นมีนโยบายให้ครูที่ปรึกษาและครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนและให้บันทึกข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียนและจะทำรายงานต่อโรงเรียนเพื่อรวบรวมข้อมูลและรายงานต้นสังกัดที่จะวิเคราะห์วิจัยผลกระทบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาและกำหนดนโยบายในการดูแลช่วยเหลือหรือยกระดับคุณภาพการศึกษาต่อไป ซึ่งทางโรงเรียนจึงได้มีการจัดทำโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับครอบครัวของนักเรียนยากไร้เทพศาลาสารรักปั่นใจให้น้องให้กับเด็กหญิงยานิสาวันตวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 บิดามารดามีอาชีพรับจ้างรายวันทั่วไปลักษณะที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่แข็งแรงไม่มีห้องน้ำห้องส้วมและไม่มีบ้านเลขที่จึงไม่สามารถขอใช้น้ำประปาและไฟฟ้าได้ทางโรงเรียนจึงร่วมกับสโมสรไลออนซีแควนครสวรรค์ผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารคณะครูและนักเรียนช่วยการดำเนินการสร้างบ้านหลังดังกล่าวในสภาพที่แข็งแรงและทำการส่งมอบให้กับเด็กหญิงยานิสาไว้เป็นที่พักอาศัยอย่างอบอุ่นและมีความสุขต่อไป
นะครับที่จากสโมสร ไลออน
ส่วนข่าวนี้นะคะมีชาวบ้านหลายรายค่ะจากหลายพื้นที่นะคะเดินทางไปยังวัดหนองกระทุ่มในอำเภอลาดยาวค่ะเพื่อไปขอโชคลาภกับไอ้ไข่เด็กวัดหนองกระทุ่มนะคะหลังจากที่มีชาวบ้านที่ถูกรางวัลนะคะมีโชคลาภกันมาแล้วหลายรายค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เดินทางไปยังวัดหนองกระทุ่มหมู่ที่ 18 ตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เพื่อไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่เด็กวัดหนองกระทุ่มหลังทราบข่าวมาว่าไอ้ไข่เด็กวัดหนองกระทุ่มให้โชคลาภกับชาวบ้านและก็มีชาวบ้านบางรายนะคะที่ได้โชคลาภแล้วก็ซื้อชุดทหารของเล่นหนังสติ๊กและลูกกระสุนปั้นกลับมาถวายให้กับไอ้ไข่เด็กวัดหนองกระทุ่มกันจำนวนมาก ส่วนไอ้ไข่เด็กวัดหนองกระทุ่มนั้นมีชาวบ้านที่บูชามาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ได้นำมาถวายให้กับทางวัด และทางวัดจึงได้มีการทำพิธีบวงสรวงเปิดเนตรไปเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา โดยชาวบ้านหลายคนที่เข้าร่วมพิธีต่างก็ได้โชคลาภจากไอ้ไข่เด็กวัดหนองกระทุ่มกันมาแล้วหลายงวดค่ะ
หมดไปเท่าไหร่ครับเนี่ยองค์เนี้ย
และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกย้อนหลังได้นะคะผ่านทางช่อง YouTube เจริญเคเบิลทีวีหรือติดตามผ่านทาง Facebook ค่ะทางเพจ KCTV นครสวรรค์สำหรับวันนี้ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค